สวัสดีครับ อยู่ในช่องลงทุนกันนะครับ อันนี้เป็น EP ใหม่อีกแล้วนะครับ เป็น EP ออมทองกันนะครับ ก็ สืบเนื่องมาด้วย ผมก็เป็นช่องลงทุนนะครับ ก็กระจายสินทรัพย์ในแต่ละ ประเภทนะ มีทั้ง ETF หุ้น รายตัว หุ้น ETF หุ้นปันผลเลยครับ หุ้นเติบโต ทองก็เป็นตัวหนึ่งที่ผม ลงทุนสะสมนะครับ นี่ก็เป็น EP 1 เลยนะครับ อัปเดต ราคามูลค่าล่าสุดที่ผมซื้อก็เดือนสิงหาคมนะครับ วันที่ 31 เดือนสิงหาคมปี 2568 ราคาที่ผมสะสมอยู่ บวกอยู่ที่ 8.56% ก็ US ดอลลาร์ก็เป็น 9.85 US ดอลลาร์นะครับ ตีเป็นเงินบาทนะครับประมาณ 318 บาท ก็ตีว่า ราคาปัจจุบัน 1 US ดอลลาร์เท่ากับ 32.28 บาท ก็ได้เงินบาทประมาณนี้นะครับ ผมเล่าประวัติ ทองคร่าวๆก่อนนะครับ คือเมื่อในอดีตเนี่ย ทองมัน เป็นโลหะสีเหลืองที่เปล่งประกายเนี่ยครับ ไม่ใช่แค่เครื่องประดับ แต่คือสัญลักษณ์ของอำนาจ ความมั่นคง และความ มั่งคั่งนะครับ มาตั้งแต่ยุคโบราณละ ซึ่งถ้าย้อนไปเมื่อหลายพันปีก่อนนะมนุษย์เนี่ยค้นพบทองนะครับ ในแม่น้ำและภูเขา แล้วก็เริ่มหลอมมันมาเป็นเครื่องประดับ เครื่องราชต่างๆ ในวังนะครับ หรือแม้แต่เป็นเหรียญเงินตราต่างๆ โดยในอียิปต์โบราณเนี่ย ฟาโรห์เนี่ยจะ สวมทองเพื่อแสดงถึงความเป็นเทพเจ้าเลยนะครับ หรือแม้แต่ในจีนก็ตาม ทองเนี่ยเป็นของขวัญแห่งโชคลาภเลยครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าในช่วงตรุษจีน ราคาทองจะขึ้นเลย เพราะว่าเขาอาจจะซื้อทองไปเป็น ของขวัญ หรือว่าซื้อทองเก็บกันไว้นะครับ ก็ หรือแม้แต่ในอาณาจักรอินคานะเพื่อนๆ ทองนี่คือน้ำตาของดวงอาทิตย์เลยครับ แบบเหลืองทองอร่ามเลยครับ แต่ว่าทองก็ไม่ใช่แค่เรื่องในอดีตนะครับ ในปัจจุบันทุกวันนี้ทองก็ยังเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยในยามวิกฤตนะเพื่อนๆ ในยามวิกฤตเศรษฐกิจ หรือแม้แต่นักลงทุนทั่วโลกนะครับ ก็หันมาถือทองในช่วงที่หุ้นมันผันผวน ในช่วงที่มีสงคราม ก็เขาก็ขายหุ้น ขายค่าเงินต่างๆ US ดอลลาร์มาถือทอง หรือแม้แต่ช่วงที่เงินเฟ้อ ค่าทองเนี่ยก็ สูงขึ้นนะครับ คนก็แห่มาเก็บทองมันนะครับ ราคาทองคำมันก็ขึ้นลงจริงๆมันก็แล้วแต่คุณค่าของ จิตใจมนุษย์เนาะ มันก็ไม่เคยลดลงอยู่แล้ว ซึ่งทองจริงๆมันมีจำกัดนะเพื่อนๆมันหาได้จำกัด มันไม่สามารถผลิตเงิน เหมือน US ดอลลาร์ได้อะไรเงี้ยนะ ทองมันก็เหมือนเป็นความหวัง ความมั่นคง บางครั้งก็แสดง เป็นความรัก ก็ในงานแต่งต่างๆก็จะมีสินสอดทองมั่นนะเพื่อนๆ นั่นแหละ ซึ่ง ในแอป Dime เพื่อนๆ มันมีให้ซื้อออมทองครับในแอป Dime เนี่ยออมทองแม่ทองสุก เพื่อนๆน่าจะเคยได้ยินเนี่ยเป็นทองคำ 99.99% ของแม่ทองสุก นี่นะครับ ลักษณะชื่อที่จะไป search หรือว่าซื้อได้นะครับ MTS-GOLD นะครับ นี่ถ้าเพื่อนๆดูกราฟเนี่ยตั้งแต่ปี 2021 จนถึงปี 2025 ราคาทองเป็นไงเพื่อนๆขึ้นมาตลอดเลยนะก็จะมีช่วงทรงๆเมื่อ ปี 2021 22 หลังจากนั้นก็ค่อยๆขึ้น ไม่ค่อยมี ลงไปยาวๆเลยครับราคา ซึ่งราคาณปัจจุบันเนี่ย30 สิงหาคมเนี่ยราคาเมื่อตี 3นะเพื่อนๆบวกจากวันก่อนหน้ามา 0.87% เนี่ย5 ปีย้อนหลังบวกมา 74.98% นะเพื่อนๆ โอ้โห สุดยอดนะ ถ้าตีเป็นคือในแอป Dime มันจะเป็น USD เนาะต่อออนซ์ออนซ์ก็เป็น น้ำหนักของทองนั่นแหละต่อ1ออนซ์ เท่ากับ 3,451.99 นี่เดี๋ยวผมขอ ลองคูณเป็นเงินบาทกัน กดเครื่องคิดเลขครับ 5 3451.99 คูณ 32.28 โอ้ อันนี้เป็น USD ใช่ไหมเพื่อนๆ ตีเป็นเงินบาทอะแสนกว่าบาทต่อออนเลยนะ 111,430 บาทต่อ1ออนซ์นะครับ ก็คือหน่วยมันเป็นออนนะเพื่อนๆไม่ต้องตกใจ ว่าทำไมเป็นแสนเลย แต่ถ้าเป็นประเทศไทยเราก็เป็นบาทเนาะทองอ่ะ ซึ่งข้อดีนะครับในแอป Dime ในขั้นต่ำมันแค่100 บาทก็ซื้อได้แล้ว แล้วก็ไม่มีค่าธรรมเนียมด้วย คือผมขอย้อนไปดู ใน วิดีโอของคุณเพชรจ้านะครับนี่ เนี่ยเขาซื้อทองครับโดยขายแลมโบคันละ20 ล้านนะ มาซื้อทองนะ
อะไรอย่างนี้ ส่วนอีกส่วนหนึ่งเอาไป
แล้วก็เดี๋ยวไปดูสรุปเขาเลย นี่สรุป <laughs> เพื่อนๆรอโฆษณานิดนึงครับ
เท่าไหร่ ก็เท่ากับว่าล็อตแรกอ่ะ
สรุป
กำไรโดยประมาณเกือบ 500,000 บาทครับผม
ล็อตสองคือ1,867,500
1,867,500
คือ อันนี้เขาซื้อได้ปี วิดีโอนี้เป็นปีที่แล้วนะครับ ปี67ตอนนั้นราคาทองอยู่ที่ 36,650 บาทตอนที่เขาซื้อนะครับ ซื้อไป140 บาททอง ซื้อไป5 ล้านกว่าบาทอะเพื่อนๆ สุดยอดเลย ก็มาขายที่ตอนที่ราคาทอง เท่านี้นะครับ คิดเป็นเงินเท่านี้ ก็ได้กำไรมา 400,000 เกือบ 500,000 นะเพื่อนๆ แล้วก็ ล็อตที่2เขามีซื้อล็อตที่2เลยนะเพื่อนๆ ตอนที่ทองมันราคาเท่านี้ เขาซื้อ2รอบนั่นแหละนะเพื่อนๆ นี่ซื้อมาล้านกว่าบาทเกือบ2 ล้าน ก็กำไรมาเป็นแสนนะเพื่อนๆ
คือ1,800,000
ก็คือเขาไม่ได้ซื้อ20 ล้านแล้วเพื่อนๆ ตอนแรกเห็นชื่อคลิปเขาบอกว่าขายแลมโบมาซื้อนึกว่าเขาซื้อหมด ก็ ซื้อมาบางส่วนนะเพื่อนๆ ใครไปดูคลิปเต็มก็ได้ ซึ่งราคาทองในปัจจุบันเนี่ยประมาณ 40,000 กว่านะเพื่อนๆ เขียนนี้ในช่อง ดีเจเพชรจ้านะครับ เดี๋ยวใครจะไปดู นั่นแหละเพื่อน เพื่อนๆคิดว่า เราจะซื้อทอง1 บาทเนี่ย ต้องใช้เงินนะเพื่อนๆ 40,000 กว่าบาท ซึ่ง มันสูงนะ กว่าเราจะเก็บได้ 40,000 กว่าบาท แต่ว่าในแอป Dime อ่ะ เนี่ย เราซื้อขั้นต่ำแค่100 บาทเองเพื่อนๆ เราก็ซื้อสะสมไปเรื่อยๆแต่มันไม่สามารถแลกเป็นทองจริงได้นะในแอปนี้ แต่มันมีบางแอปอะที่สามารถแลกเป็นทองจริงได้ แต่ผมว่ามันก็มีค่าเท่ากัน เพราะว่า ถึงเราแลกได้บางทีลายเราก็ไม่ถูกใจ อันเนี้ย เราจะขายตอนไหนก็ได้ แล้วเราก็เอาเงินที่ขายเนี่ยไปซื้อก็ได้นะเพื่อนๆ เหมือนกัน แล้วเราก็เลือกลายเองได้ด้วย ประมาณนี้นะครับ นั่นแหละก็เลยเป็นที่มาที่ผมออมทอง เพิ่งเริ่มออมมาตั้งแต่ กุมภาพันธ์ปีนี้นะปี68นี่เลย เนี่ยแหละข้อดีก็คือมันไม่มีค่าธรรมเนียมนั่นแหละเพื่อนๆก็ซื้อขายตอนไหนก็ได้ หลังๆผมซื้อมาอาทิตย์ละ เหมือน DCA เพื่อนๆอาทิตย์ละ100 100 100บางทีก็มือลั่นไป กดลั่นไป <laughs> ก็มีนะเพื่อนๆนี่เลย ร้านทองแม่ทองสุกนะเพื่อนๆน่าจะเคยได้ยินกัน สามารถกดซื้อขายได้ตั้งแต่ 7 โมงถึงตี 3เลยนะ ของวันจันทร์ถึงศุกร์ แต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์จะไม่สามารถซื้อได้ นี่ ส่วนเวลาที่ไม่สามารถซื้อได้ก็มีช่วงนี้นะ ช่วงที่เขาเคลียร์ข้อมูลบัญชีกันนะ คล้ายๆเหมือนที่เราโอนเงินต่างข้ามธนาคารไม่ได้ โอนเงินธนาคารไม่ได้ช่วงนี้ที่เขาเคลียร์บัญชีกัน ข้อมูลทั่วไปนะครับ เนี่ยก็เป็น ทองแม่ทองสุก ด้านทองครบวงจรเลยนะครับ เปิดให้ซื้อบริการ ขายทองคำหลากหลายรูปแบบทางระบบออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ ออฟไลน์ก็คือไปซื้อหน้าร้านอ่ะเพื่อนๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ซึ่งถือเป็นผู้นำ ในโลกของทองคำนะ Gold Investment อย่างสมบูรณ์แบบโดยมุ่งมั่นที่จะนำเสนอคุณภาพซื้อขายทองที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าด้วยบริการที่สะดวกที่สุดนะครับ โดยยึดหลักผสมผสานลงทุนไปสู่นวัตกรรมการลงทุนรูปแบบใหม่ก็คือ ซื้อแบบออนไลน์นี้ได้นะเพื่อนๆ มีช่องทางการติดต่อร้านด้วยนะครับในแอปเนี่ย ซื้อขายขั้นต่ำแค่100 บาทนะครับ โอเค อันนี้รายละเอียดการซื้อนะครับ อันนี้ที่ผมเคยซื้อ เพื่อนดูสถานะ อันนี้คือซื้อสำเร็จแล้วนะ ซื้อเมื่อ 27 กุมภาพันธ์ ปี 68 ช่วงเวลา 4 ทุ่ม 46 นะครับ นี่ก็ซื้อไป ตอนนั้นผมซื้อไป 500 บาทนะครับ แต่เศษสตังค์นี่ไม่ได้หายไปไหนนะเพื่อนๆ คือ มันก็จะมีเหมือนแบบ บางทีราคามันไม่เต็มหน่วยมันนะเพื่อนๆ เขาก็จะ ซื้อได้ให้มันลงล็อกมัน ตอนนั้นราคาอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ 2,800 USD เมื่อกี้ลืมบอก อันนี้เป็นทองราคาทองคำ 99.99% นะเพื่อนๆ บางทีราคามันก็จะขึ้นเคลื่อนนิดนึง เพราะในประเทศไทยเนี่ยมันจะมีทองอยู่2แบบ ทอง 99.99 99% นะเพื่อนๆ กับ 96% นะครับ เปอร์เซ็นต์ทองไม่เท่ากัน ซึ่งราคามันก็จะไม่เท่ากัน นะกลับมาดูรายละเอียด นะผมซื้อที่ 500 บาทได้ ราคาจริง USD ต่อออนนะประมาณ 2,876 มูลค่าทองคำที่ซื้อไป 14.39 US ดอลลาร์ จำนวนเงินที่แลกก็เท่านี้นะครับ เงินคืนเข้าบัญชีก็คือมันจะมีเศษที่มันไม่ลงล็อกเพื่อนๆเขาจะไปเข้าบัญชี Dime FCD ก็เป็นบัญชีเหมือนเงินฝากสกุลเงิน US ดอลลาร์นะครับ อัตราแลกเปลี่ยนตอนนั้น 1 US ดอลลาร์เท่ากับ 34.17 บาท นี่ค่าคอมมิชชั่นไม่มี ค่าภาษีไม่มีนะครับ นี่เลยข้อดี แล้วก็อัปเดตล่าสุดที่ผมซื้อนะครับ 30 สิงหาคม นี่ ซื้อไปจริงๆจะซื้อ 100 นะ ผมน่าจะง่วงๆด้วยเบอร์ๆด้วยซื้อไป 200 ก็ไม่เป็นไร เพื่อนๆจะเห็นว่าราคามันขึ้นมาดูเพื่อนๆจาก 2,876 เมื่อ 27 กุมภาพันปัจจุบัน 30 สิงหา มันขึ้นมาโอ้โห เท่าไหร่นะคร่าวๆนะเพื่อนๆประมาณ 400 US ดอลลาร์ตีเป็นเงินก็หลายพันเลยนะครับเนี่ยก็เดิมรายละเอียดอันนี้ค่าเงินบาทถูกลงไม่โทษทีเงินบาทแข็งขึ้นเงินดอลลาร์ถูกลงก็คือใช้เงินบาทในการแลกเป็นเงิน US ดอลลาร์ถูกใช้เงินไม่สูงมากนะครับซื้อก็จะได้เยอะเยอะกว่าการไม่มีค่าคอมมิชชั่นแบบนี้เลยจากที่เกริ่นมาเพื่อนๆจะเห็นว่าถ้าเราซื้อทอง1 บาทมันใช้เงินที่เยอะอย่างนั้นเราก็มาสะสมแบบนี้ดีกว่าเป้าหมายของผมก็ซื้อไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆจนราคามันก็อาจจะซื้อทองจริงได้อะไรเงี้ยนะผมก็ไม่แน่ใจก็จะเอาค้างไว้ถ้าไม่มีความจำเป็นก็อาจจะสะสมไว้เพราะมันก็ขึ้นไปตามราคาทองอยู่แล้วเพื่อนๆไม่ต้องกลัวเรื่องเงินเฟ้อหรือไม่ต้องกลัวว่าโหเอาเงินไว้ในนี้แล้วเวลาจะไปซื้อทองจริงค่าเงินมันจะไม่เท่าคือมันเป็นราคาของทองคำจริงๆเนาะงั้นเราสะสมไว้ในนี้มันก็ขึ้นไปตามราคาทองนั่นเองเราอยากซื้อตอนไหนเราก็ขายแล้วก็เอาไปซื้อไม่เสียค่าธรรมเนียมด้วยมาที่รายการสั่งซื้อนะครับนี่ดูจากรูปแรกก่อนนะเพื่อนๆไล่จากข้างล่างขึ้นข้างบนนี่ผมซื้อครั้งแรก27 กุมภาพันธ์500 บาทก็ไล่มาเรื่อยๆ28ตอนนั้นทองมันลงมาเพื่อนๆเนี่ยจาก2876ใช่ไหมมันลงมา2840ผมก็ช้อนไป200 <laughs> แล้วก็มีนาไม่ได้ซื้อตอนนั้นทองน่าจะขึ้นนะช่วงมีนาก็มันก็ลงมานิดนึงช่วงเมษาขนาดมันลงมาแล้วเพื่อนๆมันยังสูงกว่าตอนที่ผมซื้อไม้แรกอะซื้อตอนแรก500 บาทแล้วก็ซื้อออมอีกปลายเดือนเมษา ก็มาเดือนพฤษภา นี่ก็ลงจาก เดือนเมษามาเล็กน้อย 25 เมษาเดี๋ยวผมซื้อ ก็ถัดมานะครับตรงกลางนี้ เดือนพฤษภาผมซื้อไป2รอบเนาะ นี่ลงมา 3,176 จากเดือนเมษาประมาณ 3,277 แล้วก็ดีดขึ้นไปจะ 3,300 เดือนมิถุนายนซื้ออีก100 บาท ดีดขึ้นไปอีกประมาณ100 130 US ดอลลาร์ แล้วก็มามิถุนาซื้ออีกไม้หนึ่ง อันนี้ผมซื้อแปลกๆซื้อไป 122.97 บาท ก็ราคามันลงมานิดหนึ่ง จากเดือนมิถุนายนนะครับ14 มิถุนายนมัน 3,431 US ดอลลาร์ ก็ลงมา แล้วก็ลงมาปลายเดือนมิถุนายนผมก็ซื้อ ช้อนเข้าไปอีก ก็มาสิงหาคมเดือนนี้ นี่ผมซื้อแทบจะทุกสัปดาห์เลยเพื่อนๆซื้อแบบ100 บาท100 บาทไปเรื่อยๆนะครับ มีอันนี้ซื้อ500 บาท แล้วทองก็ขึ้นมาอีก เป็น 3,400 แล้วก็ลงมาก็ ซื้อได้ถั่วเฉลี่ยไปเพื่อนๆ 3,300 แล้วก็ล่าสุด 30 สิงหาคมซื้อไปตอน 3,400 นี่ทองก็ค่อยกลับตัวขึ้นมาแล้วนะ ราคา ก็ประมาณนี้เลยเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูหน้าตาพอร์ตรวมนะครับ รายละเอียดพอร์ตรวมในแอป Dime นะครับวันนี้ มันจะมี ทองคำกดเปิดบัญชีทองซื้อทองคำก็ง่ายๆเพื่อนมันมีให้กดซื้อได้เลย เนี่ย <coughs> ใครดู EP ก่อนหน้านี้เพื่อนๆในหุ้น ดอลลาร์แชร์พอร์ตหุ้นนะครับ มันจะมีหุ้นตัวหนึ่ง GLD ประมาณเนี้ยเป็นหุ้นทองเหมือนกันเพื่อนๆ แต่นั้นใน เป็นหุ้นทองคำ ETF ในดอลลาร์อเมริกา ซึ่งถ้าเราซื้อขายอ่ะมันก็จะเสียค่าธรรมเนียม ดังนั้นผมมาซื้ออันนี้ก็ดีกว่านะครับ โอเครายละเอียดตอนนี้ผมซื้อรวมมาแล้วนะครับ31 สิงหาคมอัปเดตปัจจุบันวันนี้เลยครับ ตีเป็นมูลค่าสินทรัพย์ทั้งหมด 124.95 US ดอลลาร์ตีเป็นเงินบาทประมาณ 4,000 กว่าบาทแล้วเพื่อนๆค่าเงินตอนนี้ก็ เงินบาทแข็งนะครับ <coughs> เนี่ยทองขึ้นจากวันก่อนหน้ามา 0.87% นะครับ ตอนนี้ ราคาที่ผมสะสมก็บวกอยู่เท่านี้ ที่เพื่อนดูก็ประมาณ300 กว่าบาท อันนี้ก็เป็นรายละเอียดด้านล่างตัวนี้เหมือนกันนะ อันนี้เป็นน้ำหนักทองที่ผมได้ ก็ราคาปัจจุบัน เท่านี้นะครับ ต้นทุน เนี่ยต้นทุนเพื่อนๆที่ผมซื้อ 3,179 US ดอลลาร์ต่อ 1 ออนซ์นะครับ แต่ราคาปัจจุบันเนี่ยขึ้นไปตรงนี้แล้ว ต้นทุนรวม 115 บาทจุด1สตางค์ แต่ราคาปัจจุบันเท่านี้ก็เอามาลบกันนะเพื่อนๆ ก็จะได้ 9.85 US ดอลลาร์ นี่ก็พยายามออมไปยาวๆ แต่เดี๋ยวผมจะใช้เทคนิคที่ผมใครติดตามผมมาใน EP ลงทุน สร้าง Passive Income ครับ ผมก็จะใช้เทคนิค Value Average ก็คือ เฉลี่ยมูลค่า ไม่ใช่ DCA นะเพื่อนๆ ผมคิดว่า เป็นเทคนิคที่ดีกว่า DCA นะ ผมอาจจะใช้เทคนิคนั้น ในการซื้อทองเหมือนกัน โอเค EP ออมทอง EP 1 ก็ไว้เท่านี้นะครับ ใครยังไม่มี พอร์ตลงทุนนะครับ ซื้อขายก็กดที่ลิงก์ด้านล่างก็ได้ เป็นลิงก์แนะนำเพื่อนนะครับ ก็ฝาก ใช้ลิงก์ผมนะครับ เพราะมันก็จะได้เหมือนแบบ มีกิจกรรมแบบว่าแนะนำเพื่อนอะไรเงี้ยนะ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับมือใหม่ ใครหลายๆคนนะครับ ก็ กระจาย ความเสี่ยงในการลงทุนนะครับเพื่อนๆ ใครที่มีประสบการณ์มากกว่านี้ก็มาพิมพ์ คอมเมนต์แบ่งปันให้กำลังใจ กันไปนะครับ ให้กำลังใจกันไปนะครับ ค่อยๆ ผมก็เพื่อนๆก็จะเห็นว่า ผมก็ค่อยๆซื้อทีละน้อย 100 บาทไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย สะสมมันไหนมีเยอะเราก็ออมไป เป็นกำลังใจให้กันนะครับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ๊งกิ๊ง แจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ EP นี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย